สวัสดีครับ Coffee Paradise นะครับ เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งครับ เครื่องชงนะครับ Faema นะครับ Faema enova นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น High End ขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเกรด จะดีกว่าเครื่องตลาด นะครับ ทั้งระบบภายในทั้งอะไรทั้งช็อตอะไรช็อต Faema ก็ถือเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วครับ ชื่อเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับ อันนี้ก็จะมาดูตัวนี้เป็น enova 2 หัวชงนะครับ ก็จะมีตั้งน้ำได้ 4 ปุ่ม ข้างละ 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มกลางคือ manual หรือ stop นะครับ แล้วก็จะมี steam ครับ steam สองข้าง ก็น้ำร้อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ Faema ก็คือ0คือปิดนะครับ1คือฮีเตอร์ไม่เปิด เปิดเครื่องปกติแต่ฮีเตอร์ไม่เปิดคือน้ำกาแฟจะไม่ร้อน หม้อต้มจะไม่ร้อนนะครับ2คือเปิดเต็มระบบครับ ก็คือเปิดเครื่องปกติ มีความร้อนด้วยฮีเตอร์ทำงาน ก็คือสมมุติถ้าเราใช้ทุกวันเนี่ยเราก็0กับ2นะครับเบอร์1เราไม่ต้องเปิด แต่ถ้าเราไม่ใช้นานเราให้มันเรียกน้ำก่อนคือเปิดเบอร์1นะครับมาดูรอบๆครับ ตัวนี้ก็จะสวยๆนะเงาแวบเลย ข้อเสียของ Faema ไอตัวเนี้ยคือจับแล้วเป็นรอยมือ นะครับ จับแล้วเป็นรอยมือ แต่ถ้าเราเช็ด แต่ข้างหลังเราไม่จับแล้ว อันนี้จะมีเครื่องตัวนี้จะมีตำหนิ นะครับ จะมีรอยบุ๋มนิดนึง นะครับบุ๋มนี้ไม่ทราบมองเห็นป่ะ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นนะมันต้องสะท้อนกับแสง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้เป็นสีถลอก นะครับ อันนี้สีเดิมนะครับ ถ้าใครชอบอะไรก็ถอดฝาไปทำสีอู่พวกรถยนต์ก็ได้นะครับ บานหนึ่งก็2 บานก็น่าจะ 2-3 พันครับ แต่นี่คือสีเดิมของมันนะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องสวยเพราะว่าตำหนิเกิดจากการขนย้ายครับ ครับ อันนี้ก็เงาเงาแวบๆอันนี้ล้างเรียบร้อยฮอนเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ เดิมๆหมด เพียงแต่ว่าออกมาล้างตะกันล้างอะไรพวกนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ